สวัสดีครับ วันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับ วันนี้กันในเกม Black Clover Mobile นั่นเองก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับก็มาดูกิจกรรมใหม่กันนะครับเป็นกิจกรรมอ่าบัฟนี้เพื่อเธอนะครับเดี๋ยวเป็นไงตามได้ในคลิปนี้เลยครับก่อนจะเริ่มก็ฝากไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องด้วยกันครับ ก่อนอื่นเลยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนะฮะผมขอแนะนำร้านเติมเกม ACK Game Topup Center นะครับเป็นร้านเติมเกมราคาถูกนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าหรือว่าเกมใหม่นะครับมีแพ็คต่างๆนะครับให้เติมอย่างมากมายนะครับผมสะดวกรวดเร็วปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะฮะแล้วก็นะครับอย่าลืมนะฮะเช็คเครดิตเพจใต้คลิปให้ด้วยนะกันนะครับผมอ่ะอย่าลืมแล้วกัน ACK Game Topup Center นะครับปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมก็สำหรับอ่า กิจกรรมนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับวันนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมอ่าบัฟนี้เพื่อเธอนะครับหน้าตาเป็นยังไงเนาะสามารถเข้าไปรับชมได้ในส่วนของโทรโข่งนะฮะซ้ายมือนะครับมันจะมีอัปเดตกิจกรรมอยู่เดี๋ยวมาดูกันว่ามีวันไหนบ้างนะฮะจริงๆแล้วทุกคนน่าจะรู้จักก็แหละบัฟนี้เพื่อเธอนะครับมันเป็นกิจกรรมในส่วนของอ่า ใช้พลังกายครึ่งหนึ่งอะนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ครับกิจกรรมเริ่มตั้งแต่ยี่สิบเก้าครับก็คืออ่าวันนี้เลยนะครับจนถึงสามสิบนะฮะกิจกรรมยี่สิบเก้า สามสิบเนี่ยนะครับจะมีการลดใช้พลังกายลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็อัตราการได้ทองนะครับหรือ ยู เนี่ยเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการเล่นพวกผ่านด่านด่านทั้งหลายใช่ไหมครับ ก็สามารถเข้ามาเล่นได้คราวนี้เนี่ยทุกคนก็ต้องบริหารจัดการพลังกายให้ดีนะครับ นอกจากนี้เนี่ยสามสิบเอ็ดเนี่ยก็จะไป buff ในส่วนของอ่า อี เอ็กซ์ พี จอมเวทนะครับเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะทำให้อ่าตัวละครเราเลเวลขึ้นดีขึ้นง่ายขึ้นนะวันที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นการลดพลังกายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้ buff จอมเวทนะครับนี่เพิ่มขึ้นนะเป็น buff อี เอ็กซ์ พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับวันที่สองเนี่ยนะครับลดพลังกายลงอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังอยู่กับเรานะฮะแล้วก็วันที่สามก็ยังอยู่นะครับอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะได้ buff ในส่วนของสายสัมพันธ์ก็คือหัวใจนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งวันที่สามนั้นค่อนข้างดีนะ แล้วก็วันที่สี่เนี่ยนะครับจะได้ buff สายสัมพันธ์เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับวันที่ห้าถึงแปดครับ ห้า หก เจ็ด แปด สี่วันนะฮะได้ buff นะครับ อี เอ็กซ์ พี ต่อสู้เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้ทองนะครับเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าอ่า ไม่มีในส่วนของพลังกายนะ วันที่เก้านะครับก็จะได้ buff ในส่วนของทองเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า buff พลังกายจะมาโผล่อีกทีวันที่สิบถึงสิบสองนะครับก็จะได้อ่าพลังกายใช้ลดลงเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อ่ายูนเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับวันนี้จะได้ถึงสามเลยนะค่อนข้างเยอะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยวันที่สิบสี่นะครับถึงสิบห้าเนี่ยจะได้รับ buff ในส่วนของสายสัมพันธ์เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราต้องบริหารจัดการให้ดีเลยนะครับกิจกรรมมันมีถึงวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์เลยนะครับ หลักๆแล้วเนี่ย ในส่วนของพลังกายก็เอาไว้ใช้นะฮะกับพวกด่านพวกสายสัมพันธ์นะครับ ดีเลยผมแนะนำตรงนี้จะเป็นจุดที่ใช้งานได้ดีมากนะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับให้เราเอาเอาในส่วนของพลังกายนะครับเนี่ยมันจะลดมันเขียน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมฮะ เดิมทีใช้ สิบสอง ครับมันจะเหลือแค่ หก เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะลงได้นะครับโอ้โหแบบสองเท่าเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยบริหารจัดการในส่วนของพลังกายให้ดีนะฮะ ว่าเราไปฟาร์มอะไรดีใช่ไหมฮะจริงๆน้องๆถามมาว่าพี่จะเอาพลังกายทั้งหมดเนี่ยไปใช้กับกิจกรรมอะไรดีใช่ไหมครับจริงๆผมก็มีแนะนำอยู่ สามสี่ กิจกรรมนะฮะที่เล่นได้แล้วมีผลดีนะครับผมแต่ก่อนอื่นเรามาดูในส่วนของการเข้าเล่นก่อนละกันนะครับระบบการเล่นเนี่ยจะมีอยู่กันสามอย่างถ้าเรา ปล่อยออฟไลน์เนาะ อย่างออฟไลน์เนี่ยนะครับหนึ่งครั้งเนี่ยนะครับจะใช้เวลาสองนาทีนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราออฟไลน์ห้าสิบครั้งเนี่ยจะเสียเวลาหนึ่งร้อยนาทีนะครับเราเราชั่วโมงครึ่งนะครับจะเสียพลังกายอยู่สามร้อยนะครับหารสองก็เหลือหนึ่งร้อยห้าสิบเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็บริหารจัดการดูแล้วกันว่า มันจะเล่นทันไหมภายในหนึ่งวันนะฮะเพราะว่ามันใช้เวลาเยอะพอสมควรถ้าเกิดว่าเราเล่นถึงห้าสิบรอบนะฮะก็ห้าสิบรอบเนี่ยหนึ่งร้อยนาทีใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าเราจะเล่น หนึ่งพัน stamina เนี่ยต้องใช้กี่ชั่วโมงก็ลองคูณกันดูแล้วก็บริหารจัดการให้ดีกิจกรรมทั้งหมดเที่ยงคืนนะดูให้ดีนะครับ แล้วก็นี่เลยครับอ่าถ้าเกิดว่านะครับนี่เรามีตั๋วนะครับแนะนำนะครับให้เอาตั๋วข้ามนะฮะมาใช้งานนะครับมันจะช่วยลดเวลาเราได้เยอะนะครับผม เราไม่ต้องปล่อยบอทไม่ต้องปล่อยอ่าออฟไลน์ไงนะครับผมเนี่ยก็ใช้กวาดล้างเอานะครับสบายๆนะครับผมได้ อี เอ็กซ์ พี กระหน่ำเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นด่านไหนก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นป่าไผ่หรือหัวใจนะครับสามารถเอาพลังกายมาผลาญตรงนี้ได้นะตรงนี้ นอกจากนี้ครับมันก็จะมีอีกระบบหนึ่งครับก็คืออ่าระบบที่เราไว้ฟาร์มไอเทมนะครับที่เป็นระบบคูณสามอ่ะนะครับนี่ครับ คูณสามก็เหมือนกันครับก็จะได้สามเท่านะเออแล้วพลังกายเนี่ยมันก็หารสองเหมือนเดิมแหละนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราก็มาจัดสรรเอาละกันถ้าเกิดว่าใครมีตั๋วข้ามเนี่ยผมก็แนะนำให้ใช้ตั๋วข้ามเนาะตั๋วข้ามมันจะ save เวลาเราค่อนข้างดีไม่งั้นเราก็ต้องปล่อยออฟไลน์ไปเรื่อยๆถูกไหมครับอ่ะโอเคคราวนี้เนี่ยนะครับอ่าเราจะเล่นด่านไหนนะครับดีเอาพลังกายใช้คุ้มเนาะ ก็มีแนะนำอยู่เล็กๆน้อยๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าระบบไหนมันใช้งานได้ดีนะครับ ก็นะครับแนะนำให้ลงพวก dungeon นะครับทำไมต้องลง dungeon ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งแต่ว่าให้ลง dungeon ก่อนนะฮะเนี่ยให้เรามาเล่น dungeon นะครับก็จะได้ของพวก dungeon อุปกรณ์ก็ได้นะฮะแต่ว่า dungeon อุปกรณ์เนี่ยมันจะของเกลือนิดนึงหรือเราจะไปเล่นตรงนี้ก็ได้นะครับนี่ถ้ำน้ำแข็งเพื่อฟาร์มไอเทมนะครับอัพในส่วนของพรสวรรค์ก็ได้นะครับผม อ่าเล่นไปเลยนะครับตรงนี้ก็จะได้ไอเทมดีหน่อย นะครับเนี่ยเนี่ยประมาณด่านแปดด่านเก้าเนี่ยกำลังดีนะครับมันจะได้เมล็ดพรสวรรค์ที่เอาไว้อัปเกรดได้ค่อนข้างเยอะนะ ได้หลายเม็ดด้วยนะครับผม แล้วก็อ่าอีกจุดหนึ่งจะเป็นเขตเมืองนะครับพวกอุปกรณ์ปลุกเสก พวกหินปลุกเสกต่างๆเนาะ อืมจะได้พวกหินปลุกเสกระดับสูงด้วยถ้าเล่นด่านท้ายๆถ้าเป็นพวกด่านสิบห้าเนี่ยจะได้พวกระดับสูงหลายก้อนอยู่นะครับตรงนี้คราวนี้เนี่ยมันจะสอดคล้องกับกิจกรรมอะไรรู้ไหมฮะถ้าเกิดว่าเราลง dungeon ตรงนี้มันจะมีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับมันจะเป็นกิจกรรมตรงนี้เดี๋ยวผมให้ดูไปตรงอ่า รูปนาฬิกาเนาะนี่ครับนี่มาเลยนี่ครับ นี่นี่ส่งทีมสุดเดือดตรงนี้ครับถ้าเกิดว่าเราทำตามเงื่อนไขเนาะเราก็จะได้ไอเทมตามนี้เลยนะฮะอ่าอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่มาควบคู่กันนะฮะกับตัวการใช้พลังกาย นะครับที่หารสองเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ดองพลังกายไว้นะครับหรือไอ้พวกกล่องต่างๆนะที่ของผมเนี่ยเก็บกล่องเมื่อกี้มาห้าสิบเอ็ดกล่องใช่ไหมสามารถเอามาใช้ได้ตอนนี้เลยนะฮะหรือว่าดองพลังกายมานานเนี่ยต้องใช้แล้วล่ะ ในตัวอีกประมาณพันกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จัดสรรให้ดีนะครับแล้วก็นี่เลยครับมันจะควบคู่กับกิจกรรมบิงโกตรงนี้นะครับนี่ครับลง dungeon หนึ่งร้อยครั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับใช้เลยนะครับตอนนี้ใช้เลยแล้วก็รีบเล่นเลยนะครับมันก็จะได้ในส่วนของกิจกรรมทั้งสองกิจกรรมนี้ด้วยนะครับผมก็บิงโกเนี่ยผมขายแค่ สี่ห้า ช่องก็จะเต็มแล้วนะครับเวลาก็ยังพอมีนะฮะตรงนี้แล้วก็อีกจุดหนึ่งเลยครับก็คืออ่าให้เรามาทำนะครับในส่วนของ quest ชื่อเสียงนะครับเอาพลังกายมาเล่นพวกเนื้อเรื่อง quest ชื่อเสียงต่างๆนะครับให้มันปลดสักอ่าระดับสี่นะครับถามว่าปลดระดับสี่มันดียังไงใช่ไหม ในส่วนของพวกระดับสี่เนี่ยนะครับมันจะมีไอเทมแจกให้เรา อยู่อย่างหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับมันจะเป็นเศษชิ้นส่วนจอมเวทนะครับเนี่ยให้เราไล่ดูนะครับระดับหนึ่งระดับสองนะครับระดับหนึ่งระดับสองแล้วก็ไล่มาระดับสามถามว่าขึ้นยากไหมก็ขึ้นยากอยู่นะครับจะได้ เศษชิ้นส่วนเปลี่ยน แอล อาร์ ด้วยสีทองนะนี่แล้วก็ระดับสี่ผมจะให้ดูตรงนี้ก่อน ระดับสี่นี่ครับจะเป็นชิ้นส่วนกล่องตัวนี้นะครับสามารถเลือกได้ด้วยนะว่าเราจะเอาใครนะครับนี่ครับจะมีเต็มเลยนะฮะนี่เลยตัวละคร เอส เอส อาร์ ด้วยนะครับผมใครที่เล่น ตัวละครตัวนี้อยู่นะครับเนี่ยก็สามารถที่จะมากดเลือกแล้วก็เอาไปอัปเกรดดาวกันได้ตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับการเอาพลังกายมาเล่นตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่หลายๆคนคิดว่าน่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละนะครับผมเล่นเกมนี้มาเนาะจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่แจกฟรีด้วยนะครับพยายามนะครับเอามาใช้ให้มันคุ้มค่านะฮะ เราก็ต้องดูก่อนว่า ไอ ดี ของเรามันขาดอะไรผมก็แนะนำจริงๆเราไม่ได้แนะนำอะไรมากหรอกก็คือ ไอ ดี ของคุณเนี่ยขาดไอเทมอะไรก็ไปเล่นตรงจุดนั้นเยอะๆหน่อยนะครับแต่ว่าสอดคล้องกับกิจกรรมที่เหลือด้วยนะครับมันก็จะส่งผลดีด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับเมื่อเล่น quest ในเรื่องเนี่ยมันก็ให้พวกเพชรด้วย เพราะว่าเราต้องดองเพชรไว้ใช่ไหมครับเพราะว่าแอสตาร่างปีศาจจะมาสิบสองกุมภาพันธ์นี้แล้วนะครับเนี่ยพิชิตดาวต่างๆของอ่าด่านปกติก็จะให้ในส่วนของตั๋วกาชาด้วยนะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมก็อ่ะประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจ้า Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็กระดิ่งมาแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ